คุณเพื่อนเพ่แอนเล่นแต่แก้แต่ สวัสดีค่ะ วันนี้คุณพลจะมารีวิวอะไรให้ทายนะคะ เดี๋ยวเราจะมา เปิดกันนะครับ จะได้ สีอะไรนะ สีเขียวครับไข่แมคควีนบอก ไม่ฉีกไม่น้อยอะครับ เอากรรไกรตัดให้
คุณอย่าเอาหน้ามาใกล้
อย่าเอาหน้ามาใกล้นะ รีวิวเลยไม่เห็นบอกเลย
รีวิวไข่แมคควีน ที่เป็นข้างในจะเป็นโมเดล ข้างในเป็นโมเดลอะไรก็ไม่รู้ จะได้อะไร
ขอแกะออกเลยได้ไหม
แกะเลย แกะยังไงก็ได้ เฮ้ แกะ แกะ
อ่า อ่า
สติ๊กเกอร์
อื้อหือมีสติกเกอร์ด้วย ข้างในมีอะไรครับ อันนี้แฟนของแมคควีนหรือเปล่า ใช่ไหม
หรือเปล่าหรือฮอลลี่ชิคเวลป่ะ
แล้วก็มีสติกเกอร์เป็นแบบนูนๆให้ด้วย
ฮอลลี่ชิคเวลป่ะหรือว่า ฮอลลี่ชิคเวลหรือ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 แซลลี่ แซลลี่หรือมั้ง
แซลลี่หรือเปล่า
แซลลี่เพราะว่าถ้าฮอลลี่ชิคเวลต้องมีปีกสิ
อืม
ไข่ดังได้
เอ้ยแต่ว่าแฟนแมคควีนมันรถคันสีฟ้าไม่ใช่เหรอ
ก็อันนี้มันเปลี่ยนสีเป็นสีม่วงไงตอนทำงานเป็นสีม่วง
หรอ อ่าไม่เป็นไร ทีนี้เรามา
โอเค
ลูกต่อไปนะครับ วันนี้ขุนพลจะมาลุ้นไข่ แกะไข่เซอร์ไพรส์
นี่ไข่เซอร์ไพรส์
ค่ะ ลูก
เดี๋ยวเรามาเดี๋ยวเรามาลูกต่อไปเลยนะครับ สีเหลืองครับ
อืม
ตรงนี้นะครับจะเป็นลาย แล้วก็จะมีบวก อายุสามขวบแล้วก็จะมี
อ่ะช้าๆไหนตรงไหนสามขวบคะ
ตรง
ตรงนี้
เนี้ยครับ
อ่ะยื่นออกไป
นี่ครับ
สามขวบขึ้นไปแล้วก็มีลายรถหลายคันเลยนะ
ใช่ ใช่แล้วก็มีโลโก้ตรงนี้ด้วย
โลโก้คา
และตรงนี้เป็นข้างบนส่วนตรงนี้เป็นข้างล่างเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยครับ
แม่ช่วยแกะ
ครับ นี่
โอ้ย
นี่แซลลี่ มันฉีกเลย เออ เออ
โลโก้อะไรมีอะไรบ้างครับ
นี่รถอีกอันนี้ม่วงม่วงอะไรนะ
จำชื่อไม่ได้หรอก
ชื่ออะไรอ่ะ แล้วก็มีสติกเกอร์
สติกเกอร์เหมือนกันไหม
เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมครับผม
ขยะมาทางนี้ครับ
ขยะครับสติกเกอร์เหมือนเดิมเลยครับ แต่ว่ารถชื่อไม่เหมือนกันนะครับพี่ๆรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับว่าชื่ออะไรเผื่อพี่ๆเคยดูเรื่องนี้
อ่ะ
เพราะว่าเรื่องนี้มันผู้ชายอยู่แล้วค่ะ
ต่อไปสีอะไรครับ
น้ำเงินครับ
ลายเหมือนเดิมไหม
ให้เหมือนเดิม
อืม
มันให้โชว์เฉยๆมันจะจะได้เหมือนหลายอัน นี่อายุสามขวบตรงนี้ครับ
เก่งมากครับลูก
มันไป ไม่เหมาะสำหรับ สำหรับเด็กต่ำกว่าอายุสามขวบนะครับเดี๋ยวเราแกะกันเลย
เก่งมาก แม่แกะให้
เก็บไว้
อืมอ่ะอ่ะเล่นก่อน ไหนลองถอยหลังสิ
อันนี้ อะ
อืม
อะ
อ่ะ แม่ช่วยฉีกออกนะอ่ะทีนี้มาดูลูกสีฟ้ากันนะสีไม่ซ้ำกันเลยเนาะ
เอ ไม่
ว้าว
วินแม่มิสไซ คู่กับเซลลี่เย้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  คู่กับเซลลี่สติกเกอร์ไม่เหมือนเดิมครับผม
ไหนได้สติกเกอร์ไหน
สติกเกอร์ไม่เหมือนเดิมอันนี้ มีชิคชิคเป็นไดโนโค
อ่ะไหน
แล้วก็ตรงนี้เป็นเนี่ย
มีไดโนโคด้วยเหรอ
อันนี้ไดโนเสาร์เป็นไดโนเสาร์อันนี้แมคควีน นี้อะไรก็ไม่รู้
แมคควีนมันเก้าสิบห้าไม่ใช่เหรอนี่หมายเลขแปดหรือว่าเป็นรุ่นเดิมเนาะ
ก็อันนี้เป็นตัวคันเดิมแต่ว่าไปเปลี่ยนเลขมา
อ๋อแล้วก็มีรถแข่งสีเหลือง
ส่วนคันนี้ ไม่ดูชื่อดิ
อืมอ่าได้สติกเกอร์สามใบ อ่าต่อไป ลูกต่อไปจะเป็นสีอะไรนะ
สีสุดท้ายของเราวันนี้ สีม่วงนี่ เหมือนเดิม
อ่าทีนี้เหมือนกัน
นี่ค่ะเดือ นี่ครับแกะเลยครับ
โอเค
แล้วมันจะไปใจยา เฮ้ทั้งสอง ยา ยา ยี่ยี่ยี่ ไอ้ยยี่ยี่ไปยี่ชี เอ๊ะชนใคร
อ้าวสีม่วงก็สวยนะไข่
ไลนิ่งแมคควี
โอ้โห
น
ได้แมคควีนหน่อย
แมคควีน
ใช่ไหมครับโอเคเก้าสิบห้านะ
แต่สติกเกอร์ไม่ค่อยเหมือน
คล้ายๆแมคควีนนะครับนี่
นี่จะเป็น
นี่ด้านหน้า
เมเทอร์ปลอมตัวเป็นเบด นี่ไม่ดูดี นี่ที่ปลอมตัวเป็นเบด
ไหนอ่ะไปใกล้ๆดีๆสิลูกกล้องอยู่ทางนี้ อ่าอันนี้ไม่เหมือนกันนะคะ
เอ๊ะ เอ้ยที่จริงที่ที่จริงอันนี้
อืม
เอ้ยที่ที่จริงอันนี้นะต้อง
หมดยังหมดแล้วนะ
หมดแล้ว ที่จริงใครที่จริงใครมาก่อนต้องอยู่ข้างหน้าเซฟตี้มาก่อน
ครับ
ก็ต้องอยู่ข้างหน้า
มีซ้ำสองอันแล้วก็ไม่ซ้ำสองอัน
ฮะ
สองคัน
แล้วก็วิ่ง
คันนี้เคยได้แล้ว
เอ้ย
อ่าทีนี้เอาออกมาจากไข่แล้ว
อู้ ยิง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  พี่จับฉลาก
จับฉลากอะไรอ่ะทีนี้ให้มันวิ่งสี่คันพร้อมกันนี่อ่ะคนละสอง
ไม่ไม่ แม่แม่อันนี้อันนี้ของแม่
ครับอ่ะ
ของแม่เป็นเซลลี่กับแม็กกี้
อืม
แต่แม่แม่แม่ฟินแม็กกี้ใส่กับด้วย
เอานะไปเอา เอ้ย โอ้ ช้าช้าโอ้ฟิน
ฟินแม่ไม่ใส่ไม่
ฟินซิ่ง
ฟินซิ่งเพราะว่าจะต้อง
สงสัยแม่จะ
ฟินฟินซิ่งเพราะว่าต้องรีบไปจับเด็กไก่เห็นไหมเวลาแมคควีนขับรถเร็ววู้ฟินก็ อ้าวจับเลยเดียวไม่เข้า
หมดแล้วนะคะสำหรับไข่นะ ก็เดี๋ยวขุนพลมีอะไรใหม่ๆจะมารีวิวก็เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับ
อ่าตุ้มเกิดอุบัติเหตุเลย
บ๊ายบายไปเลยไปเลย
บ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ขุนพลด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย